สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายboopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวแม่นยำมากขึ้น สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ไปได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ฝากบอกอีกนิดนึงนะครับ ประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้ได้ทำเว็บไซต์นะครับในเรื่องของอารวมพยากรณ์ไว้แล้วใน boopaya ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับเขียนไว้กับคอมเมนต์ข้างล่างให้แล้ว ก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของการดูดวงหลายแบบนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูคำพยากรณ์ในรูปแบบต่างๆได้ที่มากกว่าการดูใน YouTube นะครับ ก็ไปดูติดตามได้นะครับ ปักคอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีธนูในช่วงเดือน ตุลาคมนะครับ ไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ The Empress เป็นไพ่ประจำตัวนะครับ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ของความอ่อนโยน ไพ่ของความอ่อนหวานอ่อนโยน หรือว่าเป็นณเมตตา มีเสน่ห์ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมือนกับเหมือนทุกอย่างจะค่อยๆดีในทิศทางที่ดี เพราะว่า Empress เนี่ยเป็นไพ่ของความสุข ความสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ ความสุข ความเมตตาทุกสิ่งทุกอย่าง ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ที่เป็นไพ่ประจำตัว นั่นหมายความว่า คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเอ็นดูช่วยเหลือหรือสนับสนุนให้กับตัวคุณมีในลักษณะของสิ่งที่ดี ถ้าคุณยิ่งเป็นผู้หญิงนะครับ ก็แปลว่าคุณก็จะได้ความรักความสุขความหวัง การเติมเต็มที่ดีกับในเรื่องของชีวิตรักหรือชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้น พูดง่ายๆคือ Empress ก็คือไพ่สัญลักษณ์ของแม่นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นเพศชายก็จะแปลว่ามีความรักความสุขความหวังเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวหรือเป็นลักษณะของ ได้ภรรยาที่ดีที่คอยช่วยเหลือสนับสนุน หรือเป็นความรักที่กำลังจะมีความมั่นคงที่ดี บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงาน บางคนอาจจะได้คอมมิต บางคนอาจจะได้ลักษณะของณเมตตาที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเอ็นดูช่วยเหลือสนับสนุนอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็มีในลักษณะของสิ่งที่ดีหลายๆสิ่งที่เข้ามากับในราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนู อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี คือดาวประจำตัวนั้นกุมกับลัคนาของตัวคุณเอง ร่วมกับดาวเสาร์นะครับ แล้วดาวราหูก็ออกจากเรือนปัตตนิไปแล้ว ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกำลังจะมีในเรื่องของสิ่งที่ดี มีเกณฑ์ของการที่มี การบรรเทากับทุกสิ่งทุกอย่างในสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่โอเคในอดีต มันก็จะค่อยๆมีการฟื้นฟู หรือมีการปรับในทิศทางที่ดี โดยรวมจึงเป็นไพ่ The Empress ขึ้นมาเป็นไพ่ตัวตนของตัวคุณเอง แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องได้ดีแบบทุกคนหรือว่าได้ดีแบบลักษณะของแบบเปิดมาเดือนตุลาปุ๊บคุณก็จะดีเลยนะครับไม่ใช่นะบางคนอาจจะมีลักษณะของสิ่งที่ไม่ดีก่อนเนื่องจากไพ่พยากรณ์เนี่ยมีไพ่ของอ่าใบที่เสียขึ้นมาด้วยดังนั้นแปลว่าก่อนที่คุณจะดีได้แบบเนี้ยคุณก็ต้องผ่านความเจ็บปวดผ่านความชอกช้ำผ่านลักษณะของอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมามันถึงจะทำให้ตัวคุณนั้นแข็งแกร่งแล้วก็เลือก ถูกทางมากขึ้นจนประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสุขความหวังหรือว่าการงานการสนับสนุนที่ดีจากคนอื่นๆรอบข้างอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีสิ่งที่ดีนั้นตามคุณมาจากการกระทำของตัวคุณเป็นหลักถ้าคุณรู้จักอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ The Empress เนี่ยหรือรักครอบครัวนะครับดูแลเอาใจใส่ครอบครัวดูแลเอาใจใส่ คู่ครองคนรักของเราเราก็จะได้รับความสุข หรือว่าความหวังอะไรที่มันเติมเต็มกับความรู้สึกของเราได้มากขึ้นด้วยเช่นกันมันอยู่ที่ว่าเราทำอะไรแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลับมาสะท้อนกลับมาให้กับเรานั้นเป็นในสิ่งที่ดีอะไรที่มันไม่ดีมันก็จะบรรเทาลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงหรือยังมีโอกาสที่ยังจะกลับมาดีเหมือนเดิมได้แบบนี้นะครับกู้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาได้อิทธิพลของดาวการเงินนะครับเราจะมาดูการเงินของชาวราศี ธนูก็จะเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความเชื่องช้านะครับเป็นดาวแห่งการรอคอยแต่พอให้คุณทีหนึ่งคือวิเศษสุดคือเรื่องอสังหาที่ดินหรือทรัพย์สินต่างๆความมั่นคงของตัวคุณเนี่ยมาทับกับลัคนาธนูนะครับก็จะทำให้ลักษณะของดาวเสาร์นั้นเป็นอุดมเกณฑ์หรือองค์เกณฑ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการเงินที่มั่นคงอย่างที่บอกว่าเห็นไหมครับมีไพ่หนึ่งเหรียญเกิดขึ้นหนึ่งเหรียญเนี่ยหมายถึงภาวะของความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการเงินการเงินเนี่ยมีความมั่นคงมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่มีดาวเสาร์เนี่ยโคจรเป็นเดชเป็นศรี หรือมนตรีในดวงชะตากำเนิดเนี่ยนะครับจรมาเนี่ยจะทำให้ตัวคุณนั้นได้ทรัพย์สินอสังหาได้ที่ดินได้ สิ่งที่พึงใจทุกสิ่งทุกอย่างมากแต่มันก็มาพร้อมกับความเหนื่อยความลำบากนิดนึงคือลำบากก่อนคุณถึงจะมีผลที่ดีกับในลักษณะของดาวเสาร์เพราะดาวเสาร์เนี่ยจะให้คุณทีหนึ่งให้คุณหนักให้คุณเยอะมากแต่ว่าคุณต้องแบกรับก่อนนะนะครับประมาณนั้นเนาะถึงจะได้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นและยังมีราชินีถือเหรียญมาบอกว่าคุณจะมีลักษณะของการเงินนั้นหมุนเข้ามามากทำให้คุณต้องบริหารจัดการเรื่องของการเงิน ชาวราศีธนูลัคนาธนูเป็นคนที่บริหารจัดการเก่งมากนะครับแล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยทับกับลัคนาและเรือนการเงินด้วยแปลว่าคุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์การเงินทุกสิ่งทุกอย่างเป็นในทิศทางที่ดี มีโอกาสที่จะเหมือนกับขยับขยายเรื่องของการเงิน แล้วก็มีโอกาสที่จะต่อยอดในเรื่องของการเงินนั้นประสบความสำเร็จที่ดี มีความมั่นคงในหลักทรัพย์ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินที่ดีเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากดาวพฤหัสบดีก็คือดาวพันธุคือดาวแห่งรากฐานของชีวิตนะครับ เรื่องของอสังหาที่ดินมากลุ่มกับลัคนาจึงทำให้ปรากฏ หนึ่งเหรียญแล้วก็ราชินีถือเหรียญขึ้นมา อู้ฟู่มากเลยทีเดียว ใครที่มีการขาดสภาพคล่องในเรื่องของการเงิน ลองปรึกษาในลักษณะของเพศหญิงนะครับ โดยเฉพาะอาจจะเป็นมารดาก็ได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือใครก็ได้ที่เป็นเพศหญิงเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นพิเศษเลยนะครับ การเงินถือว่าอู้ฟู่แล้วก็ดีมากเลยนะครับสำหรับชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนู ส่วนในเรื่องของการงานกันบ้าง อิทธิพลการงานของชาวราศีธนูก็คือดาวพุธ ดาวพุธตอนนี้ได้โคจรอยู่ในเรือนลาภะช่วงแรกนะครับ เป็นตำแหน่งโชคลาภความสำเร็จ การงานมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองที่ดี มีโอกาสมีลักษณะของการงานนั้นประสบความสำเร็จที่ดีได้ควีนถือไม้ปรากฏขึ้นมา เป็นไพ่การงาน การงานเนี่ยมีโอกาสบริหารจัดการมีตำแหน่งการงานที่สูงขึ้น หรือมีโอกาสได้ลาภกับในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งและได้การเงินที่ดี อู้ฟู่ขึ้นเหมือนกันนะครับ มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพศหญิง อีกเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าการงาน คุณมีโอกาสได้ดีนะครับโดยเฉพาะคนที่จะเป็นเพศหญิงเนี่ยจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้ แต่ว่าการช่วยเหลือสนับสนุนครั้งนี้มีโอกาสเป็นเพศหญิงนะใช่ไหมครับมากกว่า แต่ว่าเราก็อาจจะต้องแบบว่าทนแรงกดดันหรือความจุกจิกจู้จี้กับในเรื่องของเพศหญิงคนนี้สักนิดหนึ่ง แต่เขาก็หวังดีกับตัวคุณนะครับ และมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับความรักความสุขความหวังที่ดีมากๆเลย ชาวราศีธนูลัคนาธนูในไพ่สำรับเนี้ยมีสัญลักษณ์เพศหญิงมาถึงสามใบเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าอิทธิพลของเพศหญิงจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับได้รับการสนับสนุนที่ดีจากเพศหญิงมากที่สุดเลยนะครับสำหรับชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนู การงานมีการเจริญเติบโต มีการได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้การงานที่ดี การงานอยู่ในเรือนลาภะมีโชคมีลาภที่ดี ถามว่าบางคนอาจจะอยากจบสิ้นในเรื่องของการงาน เพราะว่าบางคนอาจจะอยากเปลี่ยนงานนะ มีไพ่สิบดาบ แล้วก็มีไพ่ Eight of Cups เกิดขึ้นด้วย หมายความว่าคุณอาจจะแบบว่ามีความรู้สึกกดดัน มีความรู้สึกเครียดอยู่กับในเรื่องของการงาน มีไพ่ Five of Cups เกิดขึ้นด้วย คือ คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากนะครับ ดาวพุธเนี่ยจะโคจรถอยหลังไปที่ราศีกันเป็นภพเรือนกัมมะ แต่จะเข้าสู่ตำแหน่งเกษตร คือความมั่นคง ความมั่นคงนะมี แต่ว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ต้องหยุดนิ่งนะครับ ไตร่ตรอง ตรึกตรองให้ดีก่อน การงานอาจจะต้องกลับไปแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างนั้นกลับมาดีเหมือนเดิม แต่มันมีโอกาสที่จะดีกว่าเดิมได้นะครับ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยจะโคจรถอยหลังไปที่ราศี กันเป็นภพเรือนกัมมะ คือแปลว่ากลางฟ้า หรือแปลว่าอิทธิพลของความมั่นคงในเรื่องของการงาน คุณก็จะประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง หรือได้ยศได้ตำแหน่งได้การงานอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันอาจจะมาช้าสำหรับบางคนในช่วงของประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยดาวพุธเนี่ยจะเดินผิดปกตินะครับเขาเรียกว่าวิกลคติการหรือดาวพุธนั้นเดินผิดปกติในช่วงของปีหนึ่งดาวพุธจะผิดปกติ สามถึงสี่ ครั้งต่อปีถือว่าบ่อยมากๆเลยชาวราศีธนู จึงทำให้มีการงานที่อาจจะสะดุดหรือติดขัดแต่เวลารุ่งก็พุ่งแรงและพุ่งเร็วเลยทีเดียวนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะมีการจบมีการเปลี่ยนแปลงแปดถ้วยคือการละทิ้งสิ่งเดิมแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ Ten of Swords มาการันตีว่าจะมีการจบสิ้นและเปลี่ยนแปลงไปอีกรูปแบบหนึ่งที่อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นสามารถพัฒนาเป็นในทิศทางที่ดีใครที่ตกงานคุณก็จะได้งานจากไพ่ Judgment ที่แปลว่าการปลดปล่อยพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้วคุณก็จะได้การงานที่ดีอย่างที่บอกว่ายังมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ เปลี่ยนงานแปลว่าคุณมีโอกาสจะได้งานใหม่เพราะดาวปุตตะเป็นเกษตรคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการลงทุนต่างๆก็มีโอกาสจะขยับขยายไปทิศทางที่ดีแต่อยากจะบอกสักนิดหนึ่งว่าใครที่เปลี่ยนงานใครที่ลงทุนใหม่เนี่ยมีโอกาสที่คุณนั้นจะอาจจะติดขัดหรือสะดุดไปบางครั้งเนื่องจากอิทธิพลของดาวพุธคือดาวการงานดาวการลงทุนก็พักองศาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูติดขัดดูล่าช้าสักนิดหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลาแต่ทุกอย่างยังสามารถเป็นผลได้นะครับขอให้คุณนั้นอดทนอดกลั้นแล้วก็รอคอยทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราจะมาดูอิทธิพลของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูกันบ้างนะครับ อิทธิพลของราศีธนูลัคนาธนูดาวราหูที่ทับอยู่ในเดือนปัตตนิเพศตรงข้ามเนี่ยเป็นพินทุบาทอยู่ประมาณปีครึ่งตอนนี้ได้ถอยหลังออกไปในช่วงของเดือน กันยายนพอตุลาคมเนี่ยก็ถือว่าออกไปแล้วนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นบรรเทาลงเยอะเลยทีเดียวแต่ก็ยังมีอิทธิพลของดาวเสาร์นั้นกุมลัคนาอยู่บ้างก็อาจจะเป็นพินทุบาทอยู่แต่ก็น้อยลงมากแล้วนะครับใครที่มีปัญหากับในเรื่องของความรักความสุขความหวังบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เนี่ยกำลังจะมีในทิศทางที่ดีนะครับบางคนอาจจะมีการ เหมือนกับเสียอกเสียใจกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จากสามดาบคืออาจจะมีความเป็นเชิงซ้อนหรืออาจจะเป็นความรักความสุขความหวังที่ไม่ถูกเติมเต็มหรือเป็นความรักที่คุณนั้นอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันหรืออาจจะต้องพลัดพรากจากกันในอดีตที่ผ่านมาหรืออาจจะจบเลิกลากันไปในอดีตมันทำให้ตัวคุณนั้นรู้สึกเหมือนกับว่าเครียดวิตกกังวลเพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์นั้นทับลัคนาของตัวคุณแต่ตอนนี้เริ่มเดินหน้าแล้วนะครับทุกอย่างที่คุณนั้นเครียดวิตกกังวลหรือ เหมือนกับแบบเนี่ยนะครับก็คือ Five of Cups เนี่ยคือปัญหาของเรื่องของจิตใจของคุณเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีปัญหาของความเป็นรักซ้อนความเป็นรักของมือที่สามต่างๆเนี่ยหรือความรักที่ต้องห่างไกลกันที่ต้องเลิกลากันในอดีตเนี่ยทุกอย่างจะจบลงจากไพ่สิบดาบ สิบดาบคือการจบทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นั่นแปลว่าการเคลียร์ปัญหาใครที่มีรักสามเศร้าก็จะเคลียร์ปัญหาได้จากสิบดาบใครที่มีความรักที่อยู่ไกลกันก็จะจบลงก็แปลว่าสิ้นสุดการรอคอยสิบดาบมันเป็นข้อดีเหมือนกันนะก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ความรักที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งแต่ความรักที่ใครที่ทำฝืนกับดวงชะตาแปลว่าใครที่มีความรักที่ต้องอยู่ไกลกันแต่เราก็ยังมีปัญหาใจกันเหมือนกับยังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ยังจมอยู่ในอดีตยังคิดแต่เรื่องเก่าๆขุดแต่เรื่องเก่าๆขึ้นมาเนี่ย Five of Cups เนี่ยนะครับมันแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังอาจจะทำให้เกิดมีปัญหาจนต้องเลิกลากันเพราะสิบดาบถึงแม้จะเป็นไพ่ที่ดีได้แต่มันก็เป็นไพ่ที่เสียด้วยดังนั้นเนี่ยสิบดาบแปลว่าการเลิกลากันก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเรายังยึดติดในเรื่องของอดีตขุดในเรื่องของอดีตขึ้นมาแล้วก็มาแบบเรียกร้องคอมมิตอยู่อย่างนั้นน่ะทุกอย่างมันก็จะยังมีปัญหาแล้วก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มไปในทิศทางที่ดีได้นะครับอดทนหนักแน่นมั่นคงนะครับราชินีถือเหรียญคือการอดทนอดกลั้นมากๆโดยรวมเนี่ยคุณจะได้คอมมิตที่ดีจะได้รับการเหมือนกับใครที่ ต้องการคอมมิตต้องการการกลับมาของคู่ของคนรักที่ห่างไกลกันก็จะมีโอกาสที่คู่ครองนั้นจะกลับมา return ก็คือ Six of Cups ไพ่เก่ากับหมายถึงว่าความรักเก่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไพ่ The Empress แปลว่าเขาจะมาทำตาม commit หรือเขาจะเคลียร์ให้กับตัวคุณเพราะไพ่ของการเคลียร์ก็คือ Ten of Swords ก็คือการเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ Judgment ก็แปลว่าการปลดปล่อยพลังงานหรือการหยุด คือการทุกอย่างนะจะดีขึ้นแล้วก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับได้คอมมิตได้เหมือนกันบางคนมีโอกาสจะได้คู่ใหม่ คนที่จะได้คู่ใหม่มีโอกาสเป็นคนที่เป็นธาตุดินนะครับแล้วก็ธาตุไฟ ธาตุดินจะเป็นราศีพฤษภกันมังกรจากราชินีถือเหรียญคนที่อายุมากกว่าตัวคุณหรือเท่ากับตัวคุณส่วนราชินีธาตุไฟนะครับก็จะเป็นคนเมษสิงห์ธนูก็จะเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือเท่ากับตัวคุณเช่นกันมีสองราศีนะครับที่อาจจะมาติดต่อหรือสานสัมพันธ์หรือกลับมาหาตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งหรือถูกปลดปล่อยพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับไพ่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสรุปของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไรนะครับขอไพ่สามใบด้วย หนึ่งดาบ The Sun ห้าไม้ โอเคครับ การที่คุณมานะทิฐิหรือการที่คุณอยากจะเอาชนะมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้เกิดผลเสีย คือ Eight of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการชนะก็จริงนะ แต่การชนะของตัวคุณเนี่ยมันเป็นมาพร้อมกับความขัดแย้ง ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะสู้รบปรบมือกับเขา คุณก็ต้องปล่อยความทุกอย่างให้จบ เนื่องจาก Ten of Swords คือการปล่อยวาง หรือการจบทุกอย่างลง หรือการที่คุณนั้นต้องเดินออกจากตรงนี้ไปก่อน เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นบรรเทาลงก่อน เพราะว่าเกิดคุณอยู่ตอนนี้มันก็จะเกิดภาวะของความกดดัน ความเครียด ความวิตก ความกังวล แล้วก็จะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นกับคู่ของคนรักได้เช่นกัน ดังนั้นทุกอย่างนั้นจะปล่อยวางได้ ในเมื่อคุณนั้นยอมที่จะปล่อย การที่คุณยอมปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไป มันทำให้ตัวคุณนั้นสามารถที่จะชนะได้จาก Eight of Swords Eight of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เราจะต้องชนะในลักษณะของการที่เหมือนกับเอาชนะใจ ทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถเข้าข้างกับตัวคุณได้จากไพ่ The Sun คือหมายถึงว่ามีโอกาสจะมีความรักความสุขความหวังความอบอุ่นในเรื่องของจิตใจ หรือ ความรักที่อาจจะเริ่มต้นกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะไพ่ The Sun คือไพ่แห่งชัยชนะที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ